นี่นะครับ สวัสดีครับ ผมแม็กบางละมุงครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ เสี่ยเต้ยนะฮะ นี่ก็เพิ่งลาออกจากงานประจำนะครับมาขับไรเดอร์ เป็นไง ไหนไปดูหน่อยขอดูขอดูยอดยอดนี้เท่าไหร่ โชว์ยอด อันนี้เท่าไหร่หู เนี่ยยอดวันนี้นะครับยอดวันนี้ของเสี่ยเต้ยนะครับ เหตุผลที่เรียกเสี่ยเต้ยเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยไปทำงานประจำเมียให้วันละแปดสิบบาทนะครับ <laughs> แต่ทุกวันนี้ตั้งแต่มาขับไรเดอร์ประมาณเดือนกว่ากับสองเดือนนะมีเงินตัว
เดี๋ยวมันลอย
มีเงินติดตัววันละเป็นพันนะครับ แต่คือพอกลับไปถึงบ้านประมาณทุ่มหนึ่งก็เงินหนึ่งพันนั้นก็ไม่อยู่แล้วนะครับ ให้เมียนะ โอ้ขอขออนุญาตนะ ดูรายอาทิตย์หน่อยนะครับ รายสัปดาห์โหสัปดาห์หนึ่งก็เจ็ดพันกว่าถูกไหม ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ อันนี้อ่ะสัปดาห์ที่สี่ โอ้สัปดาห์เจ็ดแปดพันก็เดือนหนึ่งก็โอ้สัปดาห์นี้เก้าพันเลย นะครับ
สัปดาห์นี้มันขาดแต่พรุ่งนี้ไงยังไม่ได้วิ่ง
อ๋อมันขาดพรุ่งนี้ใช่ไหม ก็เดือนหนึ่งสามหมื่นได้ได้ไม่เสีย
สามหมื่นเก้า
สามหมื่นเก้านะเดือน
ตั้งแต่ตั้งแต่สิบแปดเดือนที่แล้วมาถึงสิบแปดเดือนนี้
เดือน อ๋อแล้วเงินเงินเหลือสุทธิประมาณเท่าไหร่ ประมาณเลยตั้งแต่วิ่งมา
ก็ ใส่บัญชีไว้วันละวันละพันวันละแปดร้อย
อ๋อก็เหลือประมาณสองหมื่นก็คือหักค่าใช้จ่ายแล้วก็เก็บวันละแปดร้อยถึงหนึ่งพันขั้นต่ำอยู่แล้วถูกไหมอ่า ก็ เนี่ยนะครับคืออาชีพที่ เขาเรียกว่าอะไรอะทุ่มเทให้กับตัวเองก็ได้นะครับไม่ได้ทุ่มเทให้กับ บริษัทนะครับ นะก็
ก็
รู้สึกสบายใจ
ตรงไหนขี้เกียจก็ตื่นสายๆหน่อยก็ได้
อ่ะ
<laughs> เก้าโมง
อ๋อเหรอแล้วแล้วตั้งแต่มาวิ่งไรเดอร์รู้สึกสบายใจกว่างานประจำยังไง
ก็สบายใจ ก็ พักกินข้าวตอนไหนเบรกตอนไหนจอดดูดบุหรี่ตรงไหน
ไม่ต้องไม่ ก็ได้
เออปิดแอปนั่งตากแอร์อะไรแบบ ในห้างอะไรมันก็ แล้วแต่เราจะทำอ่ะ
อ๋อ
<laughs>
แล้วแต่จะทำใช่ไหมแล้วก็สบายใจไม่ต้องมีใครมาสั่งใช่ไหมทำตามใจชอบใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ เราทุ่มเทให้กับตัวเองดีกว่าใช่ไหมครับ ก็ มีเวลาอยู่กับเมียด้วยเมื่อก่อนทำงานประจำก็ไม่ค่อยมีเวลาได้อยู่กับเมียก็มีปัญหากัน บ่อยมากใช่ไหมรู้สึกใช่ไหมเมื่อก่อนถ้าทุกวันนี้ก็เข้าใจกันได้อยู่ด้วยกันได้พูดคุยนะครับ ก็ได้เยอะกว่าค่าแรงขั้นต่ำนะ
สามสามเท่า
อ่า สามเท่าแล้วก็
<laughs>
ยังไงอ่ะ มีอะไรจะฝากเพื่อนๆที่ที่จะสมัครไหม
ก็ ถ้าคิดว่าตั้งใจมาวิ่งมาสมัครแบบ ออกจากงานมาสมัครตั้งใจวิ่งวิ่งจริงๆอ่ะก็สนับสนุนนะเพราะว่า มันเห็นเงินอ่ะ เออตั้งแต่เช้าเช้าถึงเย็นนี้ถ้าเราตั้งเป้าวันละ
เห็นเงินใช่ไหมก็
พันพันห้าพันสามเนี่ยมันได้อยู่แล้ว
อืม
เพราะว่างานงานมันมีมันมีทุกวันมีตลอด
ก็ ก็คือที่บอกก็คือคือระดับคือพนักงานทั่วไปนะระดับผู้จัดการอะไรก็เงินเดือนเยอะแล้วก็ไม่ต้องมาหรอกนะครับก็คือแนะนำเฉพาะพวกระดับพนักงานนะพวกค่าแรงขั้นต่ำนะครับก็คนที่ขยันอยู่แล้วนะครับ ถ้ามาเป็นไรเดอร์ก็จะรู้สึกว่าตัวเองขยันมากขึ้นเพราะว่ามาทำงานให้กับตัวเองครับก็จะได้รู้ว่าการหาเงินด้วยตัวเองจริงๆนะครับไม่ต้องไป หวังพึ่งอะไรกับบริษัทกับใครนะครับว่ามันเป็นยังไงมันมีความสุขมากกว่าใช่ไหมเสี่ย นะครับสำหรับเสี่ยเต้ยนะครับเพิ่งลาออกมาเดือนกว่าก็มีเงินเก็บหลายหมื่นนะนะ
ใช่
อ่าก็คิดดูครับแต่ทำงานเอาเรื่องจริงทำงานบริษัทไม่มีเงินเก็บนะใช้เดือนชนเดือนหมดถูกไหม
ใช่แล้ว
อ่า
เราทำงานสมมุติว่าเราทำงานได้วันละห้าร้อยอย่างเงี้ยเราก็
อ่า
อ่าเราก็ต้องกินต้องใช้หักหักก็ไม่เหลือเออใช่
ใช้ ค่ารถค่าน้ำมันอ่า
อันนี้เราได้วันละพันสองพันสามเราก็ยังหักออกสามร้อยก็ยังเหลือวันละพัน
อ่าหักออกถึงหักออกห้าร้อยก็เหลือเก็บห้าร้อยถูกไหม
หัก หักหักหมุนไปใส่พรุ่งนี้ไง
อ่า
ไปเอาเอาตังค์สามร้อยไปกินพรุ่งนี้
อ่า
วิ่งได้อีกก็หักไปอีกสามร้อย
อ่า
ประมาณนี้มันก็
อ๋อก็คือเป็นการวางแผนในการใช้เงินนะครับนะก็
หมุนหมุน
ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยครับสวัสดีครับเสี่ย